นะคะมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ชิ้นพอดีคำเล็กๆก็ได้ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยนำทั้งหมดมาผัดในน้ำมันมะกอก
ค่ะ
โดยที่
อ๋อ
เราจะเริ่มจากการผัดหอมก่อนนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่อยๆใส่ผักเข้าไป โดยที่จะเริ่มจากผักที่จะสุกยากที่สุด
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นซุกินี่เนี่ยมันจะคล้ายๆแตงกวา
ค่ะ
ถ้าใส่เข้าไปก่อนมันก็จะเละ
เละ
ค่ะ ก็จะใส่เป็นอย่างสุดท้าย
อ๋อ อันที่เขากำลังกดอยู่ในพิมพ์นี่คือเราผัดมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ เรียกว่ารัตตาตุยค่ะ
ค่ะ จากนั้นก็นำมาทิ้งให้เย็นแล้วก็กดในพิมพ์ใช่ไหมคะรับประทานกับอะไรได้บ้างคะ
อ๋อ อืม
รับประทานกับขนมปังนะคะอบ เป็นพวกขนมปังกระเทียมก็ได้ หรือว่าจะเป็นมันบดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้พี่นีน่าแอบได้ยินมีชื่อแปลกๆนะคะผักชื่อแปลกๆซุกินี่
ค่ะ
ถ้าหาไม่ได้นี่จะใช้ผักอะไรแทนได้คะ
เป็นแตงกวาแทนก็ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆซุกินี่ก็เป็นผักจำพวกเดียวกับแตงกวาอยู่แล้วนะคะ
แต่งร้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่งร้านก็ได
มีปัญหานะชีวิตนะ
้
ได้หมดทุกอย่างยกเว้นแต่งไทยอ่ะเออ
แตงโมอ่ะ
ประโยชน์ของอาหารจานนี้เล่าสักนิดนึงค่ะ
เออ ค่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็นผักทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ไขมันต่ำ
อ๋อค่ะ
ส่วนน้ำมันมะกอกที่ใช้เนี่ยก็ จะไขมันต่ำอีกเช่นกันอีกทั้งยัง
ค่ะอืม
จะมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าน้ำมันทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วคุณค่าทางโภชนาการของอาหารเนี่ยจะเก็บได้ครบกว่าการใช้น้ำมันทั่วไปผัด
อ๋อค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
พี่ไก่
เก่งนะ
มีข้อสงสัยด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทานไม่อิ่มทำไงคะ นี่จานต่อไปแล้วเหรอ
ก็
เฮ้ยเฮ้ย
มีจานต่อไป
รับประทานคู่กับจานต่อไป
ใจเย็น
อ๋อ
เขาแค่เป็น starter
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้กะให้เมน
อ๋ออ๋อ
เขา
อาหาร
ไม่ใช่เมนคอร์สนะคะ
ว่า ให้ได้เป็นอิ่มนะ
อ๋อน้องแจ๊สเขาฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
อาหารเบาๆรับหน้าร้อน
เออ
ฟังหัวเราะใหญ่เลย
รู้เรื่องด้วย โดย
เข้าใจไหม
อ๋อ
ปกติแล้วจะเป็น
น้องแจ๊ส
starter ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าผู้หญิงที่อยากจะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
diet ก็เปลี่ยนเป็นทานเพิ่มคู่กับมันบดก็ได้ ก็เพิ่มจะปริมาณมันบดหน่อยนึงอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะ ค่ะอ๋อโล่งใจ
หรือทานกับสลัดผักสดก็ได้ใช่ไหมคะมีอีกหนึ่งจานนะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
คะเขาเรียกว่านีซัวสลัดสลัดจานนี้เนี่ยนะมาจากเมืองนีสประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
อ๋อเห
โอ
นะคะ
รอ
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
้
ก็ง่ายมากค่ะจะมีเป็นตัวนี้นะคะ red oak นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น green oak นะคะ
ค่ะ
มี พริกหวานนะคะ จะใช้สีแดงสีเขียวก็ได้
ค่ะ
มีหอมทูน่า ไข่ต้ม มันต้ม แล้วก็มะกอกดำค่ะ
ก็หา
อ๋อ
อ๋อ
ค่อนข้างง่าย
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ทำยังไงคะ
ง่ายมากค่ะ ก็จัดเลยค่ะ จัดให้สวย จัดยังไงก็ได้ให้สวยตามชอบนะคะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ตัวน้ำสลัดก็ง่ายมาก เป็นแค่ เราจะเรียกว่า balsamic vinegar
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นน้ำส้มสายชูชนิดหนึ่งของทางอาหารฝรั่งเขาจะใช้กัน
ค่ะ บาลซามิก
ค่ะ
ซื้อได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตหาซื้อได้นะคะ
ค่ะ
เอามาผสมกับน้ำมันมะกอก
อืม
ปรุงเกลือพริกไทยแค่นี้เองค่ะ
ค่ะ
ไขมันต่ำ
ก็ได้เป็นน้ำสลัดละ
ใช่ค่ะ
อืม
นะ
แล้วก็ราดลงไปพี่น่าฟังมีชื่อแปลกๆก็ Red Oak
ใช่
Red Oak นี่ตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อ่า
Green Oak ล่ะคะ
ตัวนี้ค่ะ
อ่า
ถ้าไม่มีหรือว่าราคาแพงนี่ใช้อะไรแทนได้คะ
ใช้เป็นพวกผักกาดแก้วแทนก็ได้ค่ะคนไทยจะ
อ๋อ
อืม
นิยมกันอยู่แล้ว ทานเป็นผักสลัดนะคะ
ผักกาดแก้วก็ไม่ถูกเท่าไหร่
นี่นี่
ใช้ผักสลัดเลย
แต่ว่าจริงๆ
นะผักสลัดก็ได้
อย่าง Red Oak ก็ถ้าหาได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ในการ ช่วยล้างลำไส้
อ๋อเหรอ
ค่ะ แล้วก็จะช่วยล้างกำจัดไขมัน
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขา
แล้วก็พวกอนุมูลอิสระที่จะ
ค่ะเนอ
เออมีประโยชน์เนอะ
เป็น
ะ
ทำให้ก่อเกิดมะเร็งในลำไส้ได้อะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาขายเป็นแพ็คเป็นต้นก็มีแล้วแต่
แพ็คเลย
ใช่
รสชาติมันจะขมนิดๆนะคะแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขา
ล้างสะอาด
พันธุ์เขาเนี่ยรสมันเป็นอย่างนั้นเป็นประโยชน์ของ
เป็นอย่างนี้เอง
นี่เราชอบนะเรา
เขา
นะ
ชอบสองอันนี้อร่อย
อ่ะ บรรยายสรรพคุณหน่อยนะคะนอกจากอร่อยแล้วมีอะไรดีอีกคะ
นะ
ก็อย่างที่บอกไปแล้ว Red Oak นะคะล้างลำไส้นะคะ
ค่ะ
ตัวพริกหวานเนี่ย
พริกอ๋อ
ก็จะมีเบต้าแคโรทีน
ค่ะ
ค่ะ
มีวิตามินซีธาตุเหล็กแล้วก็โพแทสเซียม
ค่ะ
ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารนะคะช่วยขับลมขับเหงื่อ
อืม
อะไรอย่างนี้
เพิ่มธาตุไฟด้วยไหม กินแล้วไฟลุกปากอะไรเงี้ยไม่นะพริกหวานไม่ขนาด
ไม่
หวานเผ็ดเผ็ดไม่
นั้น
แก้กากเกลือ
อ่า
เออ
ได้ด้วยนะคะแล้วก็แก้อาเจียนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันหอมมากยิ่งกิน
เนาะ
ใช
คู่กันนี่มัน่เข้ากันมากไม่
ใช่
เดี๋ยวกินเลยไหมล่ะ
เลี่ยน
นี่ไง
โอ้อยาก
เขากำลังจะเสร็จ
เตรียม
ชิม
แล้วอ่ะ
มันนานยัง
ฉันรู้นะว่าพี่หิวอ่ะ
ค่ะ
มะกอกดำก็ดีนะคะคนไทยจะไม่ค่อยนิยมทานกันแต่จริงๆแล้วมะกอกดำเนี่ยมีกรดไขมันที่
ไม่
มีประโยชน์ต่อร่างกายสูง
อ่า
แล้วก็ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีนะ
ค่ะ
อื้อหือนักเรียนสถาบันวาแตวนี่เขาเก่งจริงๆเลยนะคะ
นะคะ
อ่าจะ
การบรรยายพร้อมกับอาหารนี่เสร็จพร้อมเพรียงกันพอดีเลย
นะ
แล้วก็ทูน่าก็ไม่อ้วนไง
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่พี่ไก่ทราบข่าวมาว่าการทานทูน่าในน้ำมันก็มีประโยชน์หลายคนกลัวอ้วนแต่จริงๆกลับช่วยลดด้วยได้ไขมันดีด้วยนี้ถูกต้องไหมอะน้อง
อืม
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ไหมอย่าได้แคร์เลยทานในน้ำมันได้เลยใช่ไหม
ถูกค่ะเพราะว่าน้ำมันพวกนี้ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นน้ำมันมะกอกอยู่แล้วไขมันต่ำอยู่แล้วไม่ต้อง
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเทคนิคอะไรคะเนี่ย
ห่วงค่ะ
ก็ทำให้มันเป็นกลุ่มก้อนนะ
เป็นการเหมือนไม่ทราบพี่ไก่เคยทำทองพุไหมคะ
อ๋อ
เวลาเขาเอาช้อนทำทองพุมันก็จะเป็นก้อน
ทำให้มันมีแบบดีไซน์
สวยงาม
นิด
เนาะ
พระคุณ
หนึ่ง
อันนี้ดูง่ายแต่ทำยากนะใช่ไหม
จริง
<laughs> ใช่ค่ะ
คะเทคนิคเนี้ย
นิดนึง
ดีนะเนี่ยผู้ชายทำอาหารเนี่ย
มีแฟนหรือยังล่ะ
เอาฟังได้
<laughs>
เฮ้ยฟังภาษาไทยรู้
จริง
เอ
เรื่องวะอันนี้
อ
รู้เรื่องครับ
เอารู้เรื่องเหรอ
อ๋อพูดได้ด้วย
พูดได้ค่ะแต่ไม่ชัด
มีแฟนหรือยังอ่ะ
มีแล้วครับ
แค่นี้นะ
นะ คนนี้เนี่ยเขาโตเมืองนอกเพราะว่าคุณพ่อเป็นทูตใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นคุณพ่อเป็นทูตใช่ไหมคะ
ก็ เปล่าครับ
อ้าว
อ้าวเหรออ้าวมีใครบอกพี่นะ
ส่งมาผิดคนอีกคนหนึ่งอยู่หน้าห้อง
เออ <laughs> อีกคนหนึ่ง
ไม่เอาคนนั้นไหมล่ะโอ้
คุณแม่หนูค่ะคุณแม่หนู
อ๋อ
อ๋อคุณแม
อยู่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ
่ ของน้องแน ทอ๋
น้องแนท
นั่นเนาะ
อ
นั่นอะไรอ่ะจะเปิดอะไร
เป็นแอนโชวีค่ะ
ค่ะ
แอนโชว
ก็
ีโอ้ย
ถ้าคนไทยทั่วไปก็จะเรียกกันว่าเป็นเหมือนปลาร้า
ปลาร้
ปลาร้า
ฝรั่งใช่ค่ะ
าฝรั่งอันนี้แซบ
อืม
อัน
นะ
ค่
นี้ก็
แซบตรงนี้แล้ว
ะ
ดีต่อสุขภาพอีกเหมือนกันเพราะว่ามีโอ
แองโชวี
ค่ะ
เมก้า3สูงมาก
อ่า
ใช่ใช่
ช่วยในเรื่องของ การอุดตันเส้นของเส้นเลือดอะค่ะ
เออเออ
ค่ะ
เนาะ
กำจัดไขมันที่อุดตันเส้นเลือดแล้วก็ลดความดันโลหิตได้ดีด้วย
น้ำลายไหลตรงเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แซบตรงนี้แหละแองโชวีนี่แหละ
ใช่
เมนูนี้ดิฉันว่าดิฉันก็ทำได้
แต่
อืม
แค่นำมาเรียงเฉย
ทำได้ทุกคนค่ะไม่ยากเรียงนิดเดียว
ค่ะ
คือขอให้ช่วยแม่บ้านที่บ้านเตรียมไว้ให้หมดเสร็จสรรพเลย
ๆนะ
หั่นให้หมดแล้วมาเรียงใช่ไหม
นะ
อ่ะ
ง่าย
นะนี่ก็วันนี้ก็สาธิต2เมนู
สองเมนู
ๆค่ะ
นะขอบพระคุณน้องกันละกัน
ขอชื่อเมนูแรกอีกสักครั้งดิคะ
เมนูแรกจะชื่อ confit de ratatouille ค่ะ
อ่า
เออ
คำว่าราตาตุยที่เหมือนชื่อหนังที่
อีกสักทีก็ไม่รู้ละ
ค่ะ
อ๋อ
หรือชื่อภาษาไทยก็คือรวมมิตรผักสไตล์ฝรั่งเศสแบบเย็นนั่นเองนะค
ตัวนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ะ
อ่ะ
อ้าว
ไว้ลองทำกันดูที่บ้านแล้วกัน
ใช่
ค่ะ
เป็นเมนูผักเพื่อสุขภาพด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ผักยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณน้องเขาก่อนไหมล่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณน้องแจ๊สกับน้องแนทด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
จาก
ขอบคุณ
ค่
บางแบบขอบคุณ
นะคะขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ปรบมือเหมือนเป็นรายการผู้ชม
เดี๋ยวเราจะพักชิมเนาะแต่ว่าผักยังไม่หมดเท่านี้เพราะผักไทยเราก็มีเหมือนกันอย่างผักชีลาวเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
ชอบมาก
ถ้าเกิดว่าเธอสะอึกนะ
อืม
ต้องใช้ผักชีลาวเลยแก้สะอึกแก้ร้อนใน
เหรอเหรอ
อ่
อ๋อ
เดี๋ยว
า
สะอึกอยู่กินเลย
ช่วงหน้าจะบอกสะอึกอยู่กินได้เลย
โอ
ค่ะ
้
แก้สะอึกแก้ร้อนในนะคะ
ค่ะอ้าว
ไหนๆพูดเรื่องผักนะคะวันนี้เราก็เลยรวบรวมเอาผักพื้นบ้าน
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
โดยข้อมูลจากกลุ่มสารนิเทศและวิเทศสัมพันธ์กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมาฝาก
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่บอกว่าถ้าเราสะอึกเนี่ยแล้วเราได้กินผักชีลาว
ค่ะ
เออ
หายสะอึกแน่นอน
จริงเหรอเลิศเนาะ
หรือว่าแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ด้วยผักชีลาวเนี่ยนะคะ
น้องชอบ
ชื่อท้องถิ่นเขาก็มีเขาเรียกกันผักจีนะคะ
อืม
จี
หรือว่าผักหอมน้อยหรือว่าผักชีเหม็น
อ่า
หรือว่าผักหอมผอม
อ่า
คือกินได้ทั้งต้น
อืม
ทั้งต้นทั้งลูกและทั้งรากเลยค่ะแก้ไข้บำรุงธาตุแก้สะอึก
เนาะ
โอ
บางทีเวลาเราสะอึก
้
เลิศน่ะ
ทำยังไงก็ไม่หายสะอึก
ค่ะ
ก็ลองกินแกงที่มันใส่ผักชีลาวดู
กิน
เนาะต้ม
ค่ะ
แกล้มก็ได้
แซ่บต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
หรือกิน
เออ
สดสดอะไรก็ได้
แกล้มกับไอ้นี่นะลาบนี้นะ
เออ
อย่างนี้ก็ได้นะ
ตับหวานมานะ
ใช่ละ
ค่ะ
น้องชอบ
รู้แล้วทำไมเขาเรียกผักชีเหม็นเพราะบางคนเขาบอกว่าเหม็นเนาะแต่คนที่ชอบ
กลิ่นใช่ไหม
เฮ้ยเราชอบหอม
จะว่าหอมเนาะเราก็ชอบ
อร่อย
หรือ
อืม
ท้องผูก
ค่ะ
อ่า
อยากได้ยาระบายอย่างดี
เอออะไรดีอะ
ค่ะ
ยอดขี้เหล็กเลยค่ะ
เหรอ
อ๋อ
ยอดขี้เหล็กเลยนะคะก็ชื่อท้องถิ่นก็คือบางที่เรียกขี้เหล็กบ้านนะคะบางทีเรียกขี้เหล็กเผือกหรือขี้เหล็กใหญ่นี่แหละเป็นยาระบายได้ก็นำเอาใบขี้เหล็กทั้งอ่อนและแก่สัก 4-5 กำมือไปต้มกับน้ำพอท่วมให้เดือดนะคะประมาณครึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
ชั่วโมงดื่มก่อนนอน
อ๋อ
อืม
หรือว่าใช้ใบและดอกตูมปรุงเป็นอาหารก็ได้นะคะจะ
อืม
ค่ะ
รักษาอาการนอนไม่หลับ
เออเลิศนะ
หรือวิตกกังวลเนาะ
ค่ะ
อืม
อ่ะมาดูอีกอันหนึ่งดอกขจรโอ้โหบาง
ค่ะ
เออ
คนเอาไปเจียวไข่ ดอกขจรเนี่ยนะคะชื่อท้องถิ่นเขาก็มีผักสลิดคาเลาหรือสลิดป่าสรรพคุณทางยาก็คือว่าบำรุงธาตุบำรุงตับ
ว้าย กิน
ค่ะ
ค่ะ
แก้เสมหะเป็นพิษ
แน่
นะคะรากมันเนี่ยทำให้อาเจียนถอนพิษเบื่อพิษเมาได้ด้วย
เหรอผักสลิด
ค่ะ
ถอนเมาได้ด้วยนะ
แต่ถ้าอยู่เหนือก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะสะระแหน่สะระแหน่
ค่ะ
ค่ะ
สะระแหน่เนี่ยนะคะสรรพคุณทางยาก็คือมีฤทธิ์เย็นรสเผ็ดน้ำมันสะระแหน่จะช่วยขจัดลมร้อนค่ะใช้เป็นยาดับร้อนแล้วก็ถอนพิษไข้ขับลมขับเหงื่อได้ด้วยนะคะ
อืม
เฮ้ย
รักษาอาการปวดศีรษะปวดฟัน
ค่ะ
เจ็บคอเจ็บปากเจ็บลิ้น
โอ้โห
ดื่มน้ำต้มใบสะระแหน่5 กรัมกับน้ำ1ถ้วยนะผสมเกลือเล็กน้อยวันละ2 ครั้ง
ค่ะ
นี่ไงอยากกินสะระแหน่ปั่นใส่น้ำมะนาวอะค่ะ
อ่า
อุ้ยอร่อยมากมันเข้ากันมากเลยอะใส่น้ำผึ้งหน่อย
นะ อ่ะไปดูอีกอันหนึ่ง
ปั่นสะระแหน่เลยเหรอ
ใช่
มันไม่เหม็นเขียวเหรอวะ
โอ้โหแม่สุดยอดขอ
ไม่ไม่ไม่
เหรอเหรอ
ให้ มีร้านอาหารอีสานบางร้านนะคะเขาหลังจากที่กินอาหารกันเสร็จเขาจะเสิร์ฟสะระแหน่ปั่นน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้ง
เออ
อ๋อไม่ไม่มันเป็นช็อต
เป็นเหมือนแบบปิดท้ายแล้วก็เป็นช็อต
มันเป็นช็อตอย่างนั้นแต่ว่าเขาปั่นปะใบมาเลยเหรอ
ดิฉันกลับมาปั่นที่บ้าน
เหรอแล้วเป็นไง
ที่บ้านเปิดร้านนิดหน่อยไง
เป็น freeze อ่ะเป็น
ค่ะ
freeze เลยเหรอ
มันจะคือความเข้มข้นเก๋เขาว่ามันต้องมีเทคนิคแต่สุดท้ายกินนะรสชาติเนี่ยลิ่นไม่ต่างกันเลย
เออ
อ่า
แล้วมันช่วยแบบเหมือนกับเหมือนที่พี่ปุ้ยบอกท้องใช่ไหม
ก็คือขับลมขับเหงื่อปวดศีรษะ
ไม่อืดท้องอืด ใช
อะไรอย่างนี้นะคะไปดูอีก
่
อืมอืม
อันนะ
ใส่เหล้าสิมันเลย
แมงลัก
อันนั้น
โอ้จริงนะบางร้านนี่
เคยเห็นเคยเห็น
แมงลักแมงลักแมงลักอยู่นี่ใบแมงลักนะคะใบแมงลักนี่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งใบแล้วก็เมล็ดแก่เลยนะคะช่วยขับลมลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง
เออ ค่ะ อ่า อืม
เออ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ค่ะ
ทานมันสดๆนี่แหละเพราะว่าใบแมงลักจะมีน้ำมันหอมระเหยแล้วก็มีฤทธิ์ขับลม
อ่
อ่า
ค่ะ
า
ใบย่านางใบ
โอ้ย
ใบยะนาง
ย่านาง ใบย่านางเนี่ยใช้ได้ทั้งรากทั้งเถาทั้งใบอ่อนและใบแก่นะคะเขาบอกว่าถอนพิษแก้ไข้แก้ไข้รากสาดด้วย
อืม
ไข้เสื่องซึมลิ้นกระด้างคางแข็ง
อืม คางแข็ง
อ๋อ
อ่ะช่วยได้เหมือนกันนะคะใช้รับประทาน
อืมอืม
ค่ะ
ส่วนผักแพรวน้ำผักแพรวน้ำนี่ใช้ได้ทั้งต้น
อืม
นะคะ
อันนี้ก็หอม
สรรพคุณทางยาก็คือฟอกโลหิตฤดูที่พิการเป็นลิ่มเป็นก้อนดำเหม็น
อืม
อืม
จ้า
แก้ปวดบั้นเอวแล้วก็ท้องน้อยระบายท้องขับน้ำนมค่ะ
อืมอืมอืม
รักษาโรคเกี่ยวกับลำไส้แล้วก็ท้องร่วง
หนูชอบ
น่า
สุดท้ายใบทองหลาง
อ่ะ
ค่ะ
อืม
ใบทองหลางเนี่ยทั่วไปก็เรียกทองหลางหนามหรือว่าทองหลางน้ำนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
สรรพคุณทางยาขับลมแก้ไข้แก้พิษต่างๆค่ะบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อช่วยรักษาโรคตาโรคริดสีดวงนะ
อืม
น่
คะนอกจากนี้
ค่ะ
า
ช่วยขับประจำเดือนแล้วก็เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติด้วยนะคะ
นะ
อ๋อแต่ละอย่างเลิศ
ทองหลาง
จำสรรพคุณไม่ได้
เลิศ
โอเค
ก็ถ้าจำชื่ออันนี้ได้ก็กินไปเถอะทุกอย่าง
ค่ะ
เจอผักอ่ะ
ดีหมดเออ
นี่เราเวลาเราสังเกตตัวเองสิเวลาเราไปแบบว่ากินอาหารเวียดนามหรือบางทีแบบ
อืม
โอ
ว่าไปกินอาหาร้ใต้แล้วมีผักแหนมมาเยอะๆนะ
อืม
ค่ะ
อุ้ยวันรุ่งขึ้นนะ
สบาย
ถ่ายท้อง
อุ้ยสบ
ท้อง
ดีเลยเนาะ
าย
ง่าย
สเมลว่าอีกอย่างเออแต่สบายแน่ๆ
ไม่อยากได้แคร์อยู่
สบายท้อง
เออ
คนเดียวในห้องนั้นเออ
เออ
ค่ะ
หมดเวลาแล้ว
ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพวกเราจากไฟนาวแล้วก็เครื่องประดับจากเจมพีชบายชูชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ตอนเช้าขึ้นมาพร้อมไออุ่น